ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ยายเวทเพิ่นมีแม่ท้องมาเปิดราคาครับ แม่ท้องรับประกันท้องแม่นบ่ยายเวท
รับประกันทองครับ
แม่นี่ได้ลูกมาจากตัวยายเวท
ลูกมันตัวหนึ่งครับลูกสองในท้องครับ
ลูกแล้วตัวหนึ่งลูกสองในท้องเนาะ รับประกันท้องพร้อม
รับประกันท้องครับ
มีใบมีหลอด
ครับ
ใบหลอดครบครับพี่น้องเพิ่นผสมสติงเล่ไว้เปิดไว้หลายปานใดยายเวท
67,000ครับ
เปิดไว้67,000 บาทเนาะต่อรองราคาได้บ่ยายเวท
ครับต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคากับยายเวทเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องเอาเบอร์โทรแหน่ยายเวท
0827499122
0827499122ครับเบอร์โทรยายเวทเพิ่นเด้อครับ หรือว่าพี่น้องจะเข้ามาส้มตัวจริงอยู่หน้าคอกก็เพิ่นกะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนสูงครับตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ส้มตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งก่อนครับจังมาเบิ่งรายละเอียดงัวครับ เบิ่งครับ ใบหลอดครับนี่ครับ เพิ่นผสม สติงเล่ได้3 เดือน ครับวันที่ผสมวันที่ 22เดือนพฤษภากำหนดคลอดวันที่2 มีนา66ครับ นี่ครับใบหลอดครบครับ นี่ครับ ท้ายสูงหลายปานใดเนี่ยเพี่
145ครับ
ท้ายสูงอยู่145เด้อครับพี่น้องท้ายสูง145เบิ่งครับ แข้งขาดีเนาะเนี่ยเนาะ
แข้งขาดีรับประกันตำหนิเบิดครับ
ตำหนิก็รับประกัน
ครับ
รับ
กันชุดขาทุกขาถอนรับประกันเบิดครับหางดวงหางดอกครับ
ประกันเบิดครับพี่น้องตำหนิเพิ่นรับประกัน
ประกันม่านพร้อมครับ
นมจริงกับบ่มีเนาะเนี่ยเนาะ
นี่ครับรับประกันให้เบิดครับ
รับประกันให้เบิดเด้อครับพี่น้อง ม่านก็รับประกัน
ม่านก็รับประกันครับ
รับประกันท้องครับแม่นี่ครับ หน้าหนาใหญ่ๆเลยครับ ท้ายสูงเท่าไหร่ก่อนเนี่ยเบิด
145ครับ
ท้ายสูงอยู่145เด้อครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีครับแม่นี่ แข้งขาใหญ่ดี
ผู้หางเชื่องครับ
แข้งขาใหญ่ลำโตยาวเนื้อหนังหน้าหนา ความลึกนี่ได้การเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ
ใช่ครับ
ท้ายใหญ่ๆ แข้งขาใหญ่ๆผู้ใดมักงัวเฟรมนี่ก็โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นครับ 67,000 บาท
ครับ
ต่อรองราคาได้เนาะยายเวียนเนาะเบิ่งครับหางกะ งามอยู่ครับพี่น้องหางเอาหางเบิ่งครับทายงทายาง จับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวียน
ได้ดุกได้ไปได้ครับ
เอาจุงยางจักรอบเบิ่งกันนะยายเวียน
เดินดีสวย
เบิ่งทายงทายางครับบั้นท้ายใหญ่ๆตะหนอกใหญ่ๆเลยครับแม่นี่
ยกหัวดีครับ ย่อหัวยกหัวดีครับ
ยกย่อดีเบิ่งครับความงามสีแดงดีครับสีแดงกับแดงดีหน้าหนาลึกๆเลยครับแม่นี่ ความลึกความหนาความ ยาวได้ทั้งเบิดครับแม่นี่ เบิ่งครับ รับประกันตำหนิแล้วก็รับประกันท้องพร้อมครับพี่น้อง แข้งขากีบเล็บก็งามดี บ่มีปัญหาเนาะยายเวทเนาะกีบเล็บเนาะ กีบเล็บเพิ่นก็งามอยู่เด้อครับพี่น้องแม่นี่ เบิ่งครับ เนื้อหนังเป็นตาอันซ่อนครับ ทึ่งหนาทึ่งลึก 67,000 บาทต่อรองกับยายเวทเพิ่นได้ครับพี่น้อง โทรเข้ามาต่อรองน้ำเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปเลี้ยงกินหญ้าครับช่วงนี้ เพิ่นรับประกันท้องให้พร้อมครับแม่นี่ ไผมักงัวท้องรับประกันท้องกะ โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับราคาก็ต่อรองกันได้เพิ่นเปิดไว้เพิ่นก็เปิดไว้พี่น้องต่อรองเนาะยายเวียดเนาะ
แมนครับแมน
เปิดไว้ให้ต่อรองผู้ใดมักจังใดก็อยากได้เท่าใดงบเท่าใดก็มาคุยกัน กับยายเวียดครับโทรเข้ามาครับบนครับรถส่งบนก็มีสองคันครับ อยู่ด้านหลัง นะครับ จูงอีกจักรอบยายเวียดอีกจักรอบหนึงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งท่ายางใหม่เบิ่งกันนะมันหูดีเนาะแม่นี่หูหูครับพี่น้อง จับได้รูปได้บายได้ครับแม่นี่มึงครับ อยู่ไกลๆก็ยังหนาตันคือลืออยู่ครับมึงครับ ทึ่งหนาทึ่งตันคือลือ เชื่องดีครับจูงไปใช้กับไป ให้เด็กน้อยเลี้ยงก็ได้ดอกเนาะแบบนี้
ครับ
เลี้ยงข้างหนทาง
ตาคมบับ
ตาข้อยกดีย่อดี
เดี๋ยวหน้าอีกนิดนึงลูก
ครับแต่นอกใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ67,000 บาทเอาเบอร์โทรอีกจักรอบนะยายเวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทเด้อครับ
มองได้ก็ได้ครับ
ครับยายเวทเพิ่นจับให้เบิ่ง จับได้รูปได้ใบได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะครับมันกะ คุ้นเชื่อง พิกัดนาควากบ้านโนนสูงครับตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ไม่ลูกสวยๆ ทำแห้งลูก
ขาใหญ่ดีเนาะยายเวทเนาะแม่เนาะ
หายไงดีครับ
แข้งขาใหญ่ดีแต่นอกใหญ่ๆเงาหางก็ใหญ่ดี จับได้รูปได้พร้อมครับพี่น้องเบิ่งครับ ว่าแม่ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกลูกสองข้าทองนี่แหละครับ
ลูกสองค่าทองรับประกันทองอีกต่างหาก
กันทองครับ
หายากครับง้อทองซุมื้อนี้ เบิ่งครับ เพิ่นรับประกันให้เลยครับแม่นี่รับประกันทองถ้าบ่ทองก็เดี๋ยวไปเอาเอง
ครับ
ถ้าบ่ทองเพิ่นสิเอารถไปเอาเองครับพี่น้องบ่ต้องเอามาส่ง เดี๋ยวเพิ่นไปเอาเอง
บ่ต้องเสียค่ารถครับ
บ่ต้องเสียค่ารถพร้อมเดี๋ยวเพิ่นไปเอา แกมาเองครับ รถเพิ่นมีเดี๋ยวเพิ่นไปเอาเองครับระดับนี้แล้ว เบิ่งครับ ชีสะดือก็ถือว่าใส่ได้งามอยู่ครับชีสะดือก็มีย่อนแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็งามอยู่ เนื้อหนังหยังก็สมดุลกันเบิดล่ะครับพี่น้องแม่นี่
โตครับสมโต
ผสม
สมส่วนครับสมส่วน
สมส่วนเลยครับ ว่านแปลงโลกกดานนั่นแหละครับนี่สี่เหลี่ยม คักเป็นคักเลยครับแม่นี่ รุ่นเอาตัวแม่หรือตัวผู้ก็เอาไปรุ่นเอาครับ เป็นรับประกันท้องให้แล้วก็ไปรอรุ่นว่าเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ อันตัวแม่นี่ก็คือสิคักอยู่ครับ ผมว่า ถ้าแม่ระดับนี้แล้ว เป็นงัวงามตัวหนึ่งพุ่นครับแต่แม่นเฮ็ดเขาตัวน้อยๆนี่คือสิได้การน้อยใหญ่เวทเนาะแม่นี่ เลือดลอยเป็นบางบางตัวอายพุ่นละครับพี่น้อง เพราะว่า ความหนาความลึกมันได้ครับ แม่นี่ได้คักอีหลีครับนี่ เกิน ความสูงโครงสร้างมันใหญ่มัน
ไงนะ
งามดีหนาดีครับเบิ่งครับ ง้อแม่นี่ เบิ่งครับเอาโทรมาหาเพิ่นเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้67,000 บาทครับเบิ่งครับ ถึงเสื่องเลย จูงไว้ท่าใดก็อยู่ท่านั้นครับรุ่นนี้ บ่มีแตกบ่มีเตือน บางตัวก็มีเตือนแหน่
ผมมีฮึดผมมีฮือครับแม่นี่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ สบายครับตัวนี้ พูดนะรูปก็ได้ บายก็ได้ครับเบิ่งครับ อ่อนซ่อนความหนาความลึกของเพิ่นครับ แถมยาวอีกต่างหาก เพียมนี้ผู้ใดมักก็โทรมาครับเอาเบอร์โทรอีกรอบหนึงนี่เวท
0827499122
0827499122ครับพี่น้องเบอร์โทรใหญ่เวทครับ67,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้ ต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยามใดเพิ่นได้มาผมก็มาถ่ายเริ่มถ่ายแล้วครับซุมื้อนี้เพราะว่าช่วงว่างหันนี่ผมก็
หาบ่ได้หาว่าบ่ได้
บ่ว่างกับยายเวียดเพิ่นก็หางัวบ่ได้ครับก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ เลือกซื้อเลือกชมครับ นี่ครับ เรื่องผมเฮ็ดรถผมขี่เฮ็ดรถขี่เองครับนี่ครับรถขี่เอง นั่งรถเข็นมาขี่เองเลยครับนี่ ครับมาถ่ายเอาเองบ่ให้ผู้ใดขับให้ครับเบิ่งครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม โอ้ท่านี่งามเถอะวะ
งามอีหลีโอ้ยอยู่ในตลาดมื้อเช้าแฮงโอ้ย